ตอนนี้นะครับเราอยู่กันบนดาวอังคารนะฮะใน map นักเตะทะลุโลกนะครับต่อจากครั้งที่แล้วผมไปฟาร์มนอกรอบมาเยอะพอสมควรเลยนะฮะตอนนี้เราเหลืออีกหนึ่งโซนนะครับที่ยังไม่ได้ไปผมเพิ่งเห็นว่าครั้งที่แล้วเนี่ยมีอัปเดตที่เป็น Floppa มาด้วยนะครับลูกบอลที่เป็น Floppa เราไปดูกัน อยู่ตรงนี้ เพิ่งเห็น นี่คือ Floppa นะครับเป็นโซนสุดท้าย หีบสมบัติอยู่ตรงนี้ยังไม่ได้เปิดนะฮะ แต่ฟาร์มเงินเอาไว้พอสมควรและน่าจะพอได้อยู่ ส่วนหีบสมบัติอันล่าสุดที่เปิดมาคืออันนี้นะครับผมไปเปิดนอกรอบมานะครับได้ mythical มาอันหนึ่งคืออันนี้ 0.01% คือลูกบอลอันนี้นะครับพลังการคูณคือ 7,000 แต่ว่าอันนี้ฮะอันนี้คือ epic จากตู้เดียวกันนะครับพลังการคูณ 13,000 สาเหตุที่มันต่างกันนะครับมันขึ้นอยู่กับ skill ด้วย mythical เนี่ยเป็น skill Experience ระดับ 4 นะครับคือคูณ XP 40% ถ้าเกิดจะฟาร์มเลเวลลูกบอลเนี่ยก็คือจะช่วยได้เยอะแต่ว่าอันนี้เนี่ยเป็น skill Prestige ระดับ 5 นะครับ Prestige เนี่ยน่าจะเป็น skill ที่ดีที่สุดแล้วเพราะว่ามันคูณทุกอย่าง 100% นะครับ พลังก็เลยเยอะขึ้นมากเท่าตัวหนึ่งเลยนะฮะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะไปเปลี่ยน skill อันนี้ก่อนเปลี่ยนจาก Experience ให้เป็น Prestige ให้ได้ก่อนนะครับแล้วมาดูกันว่าคูณเท่าไหร่นะฮะถ้าเกิดเปลี่ยนแล้ว ปัญหาอย่างหนึ่งก็คือ gem มันใช้เยอะนะครับในการเปลี่ยนทีหนึ่ง ใช้ 20,000 เลยนะฮะเรามีอยู่2.3 ล้านเอา Ultra Luck มา Super Luck มา Better Luck นะฮะ มันคล้ายๆ Pet Simulator นะครับ นี่อันนี้นะฮะ เปลี่ยน skill ใช้ 20,000 Prestige Level 4 Level 4 11,000แล้วฮะ โอเคเราต้องการ Level 5 Level 2อ่าฮะ โอ้ย Level 1มาเพียบเลย Prestige Level 5มาหน่อยเถอะ โอ้ย ทำไม Level 1 Level 2หมดเลยอะ Experience Sharpness Level 4อันนี้คือยิงแม่นนะฮะ Sharpness 4อีกแล้ว Prestige 1อ่ะถ้าเกิด4มาผมเอาแค่นั้นก่อนแล้วกัน เปลือง gem มาก Come on เฮ้ยอย่าอย่างนี้สิ หมดไปล้านกว่าแล้วนะ โอ้โห โอ้โห <laughs> อย่างเปลือง Strength Sharpness Experience โอ้โหมาตอนสุดท้ายพอดี เหลือ 13,000หมดแล้ว หายไปกับตา2 ล้าน โอ้เสียดายมากอ่ะ4ก็4ไม่เป็นไร มาลองดูฮะ คือถึงแม้ว่ามันจะยังน้อยกว่าตอนนี้แต่ว่าระดับของการคูณมันน่าจะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะครับเยอะกว่าที่เป็น epic ตอนนี้ตัวที่ฟาร์มให้เราได้เยอะที่สุดคือเอเลี่ยนนะครับแต่ว่าก็อยู่แค่หลัก10 ล้านเอง50 ล้านนะฮะรอบหนึ่ง อ๋อ162 ล้านถ้าเกิดยิงเข้านะครับ มันก็ไม่เยอะนะเพราะว่าตอนนี้เรา รอบหนึ่ง เตะ nuke ไประเบิด เข้าไหม ดูนะฮะ รอบหนึ่งนี่เท่าไหร่ XP 18,000 ได้2 billion ครับ 2.8 billion NPC เตะให้เราได้ประมาณ100กว่าล้าน แต่เราฟาร์มเองได้2 billion นะฮะ 2.8 billion นะครับโอ้ยผมเสียดาย gem มากเลยอะ อยากจะร้องไห้ <laughs> มันฟาร์มยากอะ gem ไม่งั้นก็ต้องซื้อ ซื้อก็แพง 2 ล้านเมื่อกี้เท่าไหร่ 1,750 Robux นะฮะ โอเค ประมาณนี้ เหลือโซนนี้นะครับ อ่ะ เราเปิดเลยแล้วกัน 50 ล้านไอ้5 billion 50 billion ใช่ไหม50 billion แล้วมี 349 billion ซึ่ง สบายสบาย เหลือ 300 billion นี่คือโซนสุดท้ายนะครับ ที่มีเจ้า Floppa กระโดดถึงไหมเนี่ย เฮ้ย มันจะถึงไหม มันกระโดดไม่ค่อยสูงอะแบบนี้ อ่ะถึงอยู่ เป็นยานอวกาศ เตะจากข้างบนได้ไหมเนี่ย ปีนขึ้นไป เป็น map ที่ฟาร์มนาน นานมาก เตะถึงไหม น่าจะไม่ถึงฮะ ต้องไป up skill ไม่ถึงไม่ถึง ต้องไป up skill ก่อน โอเค เพราะฉะนั้นเรามาเปิดตู้นี้ ตู้ Floppa นะครับ เจ้า Floppa เอา Floppa มาเตะซะงั้น มีทั้งหมด 5 ตัว มีบิงกัสด้วย แล้วก็มีเจ้าหมา อันนี้อะไรเนี่ย แล้วก็มี Floppa ใช่ไหมอันนี้ 2.55%แล้วก็ 0.01% นะครับ เปิดเท่าไหร่ โอ้โห 30 billion อ๋อแต่จำกัดฮะ limited ผมซื้อมาแล้วนะฮะ game pass อันนี้คือเปิดทีนึงได้ 3 ตัวนะครับ ใช้ในราคาแค่ 30 billion เหมือนกัน คือมันแถมให้อีก 2 ตัว Boost ก่อน boost boost luck อ่าฮะ เอา boost ไปแล้วนี่เมื่อกี้ ลืม ไม่เป็นไร เปิดมา 30 billion ได้ 3 ตัว ดอชกับซ็อกก้า ดอช 4.24% นะฮะ Floppa ยังไม่มา Floppa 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 มาแล้ว อุ้ย legendary ด้วย อ๋อ ตัวนี้ ตัวนี้ อันนี้ 0.01 น่าจะเป็น mythic เปิดมา ดอชซ็อกก้า Floppa มาตัวหนึ่ง เดี๋ยวมาดูกันว่าเท่าไหร่ พลังการคูณ พลังการคูณเริ่มต้นมันจะไม่เยอะนะครับ ต้องฟาร์มเลเวลก่อน แล้วก็ต้องไปเปลี่ยนอันนี้ด้วย เปลี่ยน skill คือบางตัวมี skill ติดมาให้เลยนะครับ แต่ว่าบางตัวไม่มี ต้องไปเปิดเอง แต่ปัญหาคือ gem หมดแล้ว เปิดเผื่อไว้ เผื่อเรื่อง skill อ่ะ เปิดได้อีก2อัน mythical ยังไม่มาฮะ แต่คงไม่ต่างกันมากนะครับ Floppa 4.1 เองครับ พลังก็ไม่เท่ากันด้วยนะ เป็นเพราะ skill ใช่ไหม อันนี้ Prestige เบอร์1 Slow 1 อันนี้ไม่มี อันนี้ไม่มี Dizzy 1 Slow 2 แล้วก็ Strength 3 นะฮะ อันนี้น่าจะดีที่สุด Strength 3 โอเค ขอรี skill หน่อย skill ไม่ค่อยโอเคเลย มีอยู่ 500,000 นะฮะ Strength 2 Prestige 3 ได้เท่าไหร่ Prestige 3 ได้ 5,000 นะครับ อ่ะ เปลี่ยนตัวอื่น Strength 1 Sharpness 4 อ่ะ เอาเก็บไว้ Strength 1 Sharpness 2 Prestige 1 Experience 2 โอ้ย วนไปวนมา Experience 3 อ่ะ เก็บไว้ก่อน Experience 4 นะครับ เลเวลขึ้นเร็ว อันนี้ Strength 2 Strength 4 โอเค อันสุดท้ายอันนี้ Strength 3 มี 4 อยู่แล้ว เหลือ 9,000 <laughs> อ่ะ ที่ดีที่สุดคือ Prestige 3 อันนี้ ก็ต้องไปฟาร์มเลเวลใหม่ เราอัพอันนี้ด้วยฮะ อัพ Strength อัพการยิงแม่น แล้วก็ไปฟาร์มเงินตรงนู้น แล้วค่อยมาเปิดใหม่ เตะถึงหรือยังตอนนี้ ดูก่อน เตะ Floppa นะครับ น่า <laughs> สงสาร ไม่ถึง ไม่ถึง โอเค กลับไปตรงนู้นก่อน งั้นไปเตะที่อันนี้ portal เราเปลี่ยนลูกบอลให้คนอื่นด้วยแล้วกัน อันนี้ ทุกคนตอนนี้ เปลี่ยนลูกบอลเป็น Floppa หมดเลยนะครับ เตะ Floppa ไม่รู้ไม่พอใจอะไร เลี้ยงยากหรือเปล่า เตะทิ้งเลย <laughs> Floppa ผิดอะไรครับจำนวนเงินลดลงนะฮะ แต่ว่าถ้าเลเวลสูงๆ เดี๋ยวก็กลับมาเหมือนเดิม นี่ Floppa ยิงเข้าประตูด้วย ได้ 1.3 billion นะครับ เห็นไหมน้อยกว่าเดิม เพราะว่าจำนวนการคูณมันน้อยลง ต้องฟาร์มเลเวลก่อน เล่นยากฮะแบบนี้ มันต้องฟาร์มหลายอย่าง ฟาร์ม rebirth ด้วย ฟาร์มลูกบอลด้วย ฟาร์มเลเวลด้วย พอมีอัปเดตมาใหม่ต้องฟาร์มเลเวลลูกบอลใหม่อีก มันเลยยากนะครับ เดี๋ยวเรามาอัปเกรดพลังการเตะกับความแม่นยำนะครับ แล้วก็ไปเตะตรงนู้น เตะจากโซนสูงสุดนะครับ เตะให้ได้ เมื่อกี้พันเท่าไหร่นะ 1,300 ใช่ไหม 1.3 billion อันนี้เท่าไหร่ 2.8 billion เท่าตัวหนึ่งนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นอันนี้ ก็เยอะกว่าอีก อันนี้ดีกว่ามา ฟาร์มเงินก่อน อันนี้เท่าไหร่ ได้เท่าไหร่3 billion ครับ 3.3 billion ใช้50 billion ในการอัพเลยฮะ อันนี้โอ้โห ส่วนสุดท้ายน่าจะยากฮะ ฟาร์มยากฟาร์มยาก ไม่ไหว 50 billion เพิ่มมา1เลเวลในการเตะ กว่าจะเตะถึงตรงนู้นได้ น่าจะหลายเลเวล ยากเกิน ยากเกิน เห็นไหมฮะ เงินเริ่มเพิ่มขึ้นมาแล้วนะครับ พอเลเวลสูงขึ้น ลูกบอลเลเวลสูงขึ้น 0.01% Floppa มา 2 ตัว เผื่อเจอตัวที่เป็น skill ดีๆนะฮะ ไม่ต้องไป re skill เก็บเอาไว้ Floppa อีก 2 ตัว เปิดได้อีกรอบหนึ่ง 0.01% ไม่มา โอเค Strength 4นะครับ อันนี้ เพิ่ม Strength มา 40% เราลองไปดู เผื่อมันจะช่วยได้ เพิ่ม Strength ให้กับเรา 40% อาจจะเตะได้ก็ได้นะ ลองดูก่อน อันนี้ใช่ไหม คือเงินอาจจะได้น้อย แต่ว่าน่าจะเตะถึง ลองดูฮะ เตะไป ส่ง Floppa ไป เฮ้ย มีสิทธิ์ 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 เอ้ย ถึง แล้วไหร่ 1.2 billion ฮะ ได้น้อย แต่เน้นความมัน <laughs> ผมผิดอะไรครับ โอเค มาดู rebirth กันสักหน่อย rebirth ผม rebirth ไป 11 ครั้งนะครับ อัพตัวคูณเงินไป 5 ระดับ อัพโชคมา 2 ระดับนะครับ แล้วก็อัพ XP มา 1 ระดับบวก 0.5 นะฮะ จริงๆ ถ้าเกิดจะให้แนะนำเนี่ย อัพ 2 อันนี้ก่อน อัน luck เนี่ยไม่ต้องเลย เพราะว่าเหมือนกับมันช่วยได้ไม่เยอะนะครับ แล้วมันใช้ตั๋วเยอะมาก อันแรกรู้สึกว่าจะ 4 อันต่อไป 7 นะครับ มันเอามาอัพอันนี้ดีกว่า ตัวคูณ XP กับตัวคูณเหรียญนะฮะ ผมเหลืออีก 2 อัน ถ้า rebirth ก็คือได้มาอีก 3 อัน ก็คงเอามาอัพอันนี้ โอเค คลิปนี้ไว้ประมาณนี้ก่อนนะครับสำหรับนักเตะทะลุโลกนะฮะ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ